บท หกสิบ เธอที่ต้องถูกทดสอบ หกสิบจุดหนึ่ง โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยพวกเจ้าอย่าได้คบศัตรูของข้าและศัตรูของพวกเจ้าเป็นมิตรโดยให้ความรักใคร่แก่พวกเขาและทั้งทั้งที่พวกเขาปฏิเสธศรัทธาต่อสิ่งที่มีมายังพวกเจ้าคือสัจธรรมพวกเขาขับไล่รอซูลและโดยเฉพาะพวกเจ้าเนื่องเพราะพวกเจ้าศรัทธาต่ออัลเลาะห์พระเจ้าของพวกเจ้าหากพวกเจ้าได้เคยออกไปต่อสู้ในแนวทางของข้าและแสวงหาความโปรดของข้าดังนั้นพวกเจ้าอย่าได้คบพวกปฏิเสธศรัทธาเป็นมิตรอื่นจากข้าโดยซ่อนความรักใคร่แก่พวกเขาอย่างลับๆและข้ารู้ดียิ่งในสิ่งที่พวกเจ้าปิดบังและสิ่งที่พวกเจ้าเปิดเผยและผู้ใดในหมู่พวกเจ้ากระทำเช่นนั้นแน่นอนเขาได้หลงจากทางอันเที่ยงธรรม หกสิบจุดสอง หากพวกเขามีสถานะดีกว่าพวกเจ้าพวกเขาก็จะแสดงตัวเป็นศัตรูกับพวกเจ้าและจะยื่นมือของพวกเขาไปยังพวกเจ้าทำร้ายและลิ้นของพวกเขาจะกล่าวร้ายสาปแช่งและพวกเขาใคร่ที่จะให้พวกเจ้าเป็นพวกปฏิเสธศรัทธา หกสิบจุดสาม ความสัมพันธ์ทางเครือญาติของพวกเจ้าและลูกหลานของพวกเจ้าจะไม่อำนวยประโยชน์อันใดแก่พวกเจ้าในวันกิยามะห์พระองค์จะทรงตัดสินระหว่างพวกเจ้าและอัลเลาะห์ทรงสอดส่องในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำ หกสิบจุดสี่ แน่นอนได้มีแบบอย่างอันดีงามสำหรับพวกเจ้าแล้วในตัวอิบรอฮีมและบรรดามุอามินผู้ที่อยู่ร่วมกับเขาเมื่อพวกเขากล่าวแก่หมู่ชนของพวกเขาว่าแท้จริงพวกเราขอปลีกตัวจากพวกท่านและสิ่งที่พวกท่านเคารพบูชาอื่นจากอัลเลาะห์เราขอปฏิเสธศรัทธาต่อศาสนาของพวกท่านและการเป็นศัตรูและการเกลียดชังระหว่างพวกเรากับพวกท่านได้ปรากฏขึ้นแล้วและจะคงอยู่ตลอดไปจนกว่าพวกท่านจะศรัทธาต่ออัลเลาะห์องค์เดียวนอกจากคำกล่าวของอิบรอฮีมแก่บิดาของเขาที่ว่าแน่นอนฉันจะขออภัยโทษให้แก่ท่านทั้งทั้งที่ฉันไม่มีอำนาจอันใดจะช่วยท่านให้พ้นจากการลงโทษจากอัลเลาะห์ได้ข้าแต่พระเจ้าของเราแด่พระองค์ท่านเราขอมอบหมายและยังพระองค์ท่านเท่านั้น เราขอรู้แก่โทษและยังพระองค์ท่านเท่านั้นคือการกลับไป หกสิบจุดห้า ข้าแต่พระเจ้าของเราขอพระองค์ทรงอย่าให้เราเป็นที่ทดสอบของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาขอพระองค์ทรงโปรดอภัยให้แก่เราข้าแต่พระเจ้าของเราแท้จริงพระองค์ท่านเป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาญาณ หกสิบจุดหก โดยแน่นอนได้มีแบบอย่างอันดีงามในพวกเขาสำหรับพวกเจ้าแล้วแก่ผู้ที่หวังในการตอบแทนของอัลเลาะห์และวันสุดท้ายและผู้ใดผินหลังให้การศรัทธา ดังนั้นแท้จริงอัลเลาะห์คือผู้ทรงพอเพียงผู้ทรงได้รับการสรรเสริญ หกสิบจุดเจ็ด บางทีอัลเลาะห์จะทรงทำให้เกิดความรักใคร่ระหว่างพวกเจ้ากับบรรดาผู้ที่พวกเจ้าถือเป็นศัตรูในหมู่พวกเขาและอัลเลาะห์เป็นผู้ทรงอานุภาพและอัลเลาะห์เป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาเสมอ หกสิบจุดแปด อัลเลาะห์ได้ทรงห้ามพวกเจ้าเกี่ยวกับบรรดาผู้ที่มิได้ต่อต้านพวกเจ้าในเรื่องศาสนาและพวกเขามิได้ขับไล่พวกเจ้าออกจากบ้านเรือนของพวกเจ้าในการที่พวกเจ้าจะทำความดีแก่พวกเขาและให้ความยุติธรรมแก่พวกเขาแท้จริงอัลเลาะห์ทรงรักผู้มีความยุติธรรม หกสิบจุดเก้า แต่ว่าอัลเลาะห์ทรงห้ามพวกเจ้าเกี่ยวกับบรรดาผู้ที่ต่อต้านพวกเจ้าในเรื่องศาสนาและขับไล่พวกเจ้าออกจากบ้านเรือนของพวกเจ้าและช่วยเหลือให้ขับไล่พวกเจ้าในการที่พวกเจ้าจะผูกมิตรกับพวกเขาและผู้ใดผูกมิตรกับพวกเขาชนเหล่านั้นพวกเขาเป็นผู้อธรรม หกสิบจุดหนึ่งศูนย์ โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยเมื่อบรรดาหญิงผู้ศรัทธาเป็นผู้ลี้ภัยมาหาพวกเจ้าก็จงสอบสวนพวกนางอัลเลาะห์ทรงรู้ดียิ่งในการศรัทธาของพวกนาง ครั้นเมื่อพวกเจ้ารู้ว่าพวกนางเป็นผู้ศรัทธาก็อย่าได้ส่งพวกนางกลับไปยังพวกปฏิเสธศรัทธาพวกนางมิได้เป็นที่อนุมัติแก่พวกเขาและพวกเขาก็มิได้เป็นที่อนุมัติแก่พวกนางและจงจ่ายคืนให้พวกเขาสามีเดิมที่เป็นกาเฟรสิ่งที่พวกเขาได้จ่ายไปมหันและไม่เป็นบาปอันใดแก่พวกเจ้าที่จะแต่งงานกับพวกนางเมื่อพวกเจ้าได้ให้แก่พวกนางซึ่งของมั่นของพวกนางและอย่าหน่วงเหนี่ยวพันธะการแต่งงานของบรรดาหญิงผู้ปฏิเสธศรัทธาและจงขอคืนสิ่งที่พวกเจ้าได้ใช้จ่ายไปและให้พวกเขาขอคืนสิ่งที่พวกเขาได้ใช้จ่ายไปนั่นคือข้อตัดสินของอัลเลาะห์ พระองค์ทรงตัดสินในระหว่างพวกเจ้าและอัลเลาะห์เป็นผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงปรีชาญาณ หกสิบจุดหนึ่งหนึ่ง และถ้าคนใดในบรรดาภริยาของพวกเจ้าหนีออกไปสู่พวกปฏิเสธศรัทธาแล้ว ครั้นเมื่อพวกเจ้าสามารถแก้แค้นริบทรัพย์มาได้ก็จงจ่ายคืนให้แก่บรรดาผู้ที่บรรดาภริยาของพวกเขาหนีไปเท่ากับจำนวนที่พวกเขาได้จ่ายไปและจงยำเกรงอัลเลาะห์ผู้ซึ่งพวกเจ้าเป็นผู้ศรัทธาต่อพระองค์เถิด หกสิบจุดหนึ่งสอง โอ้นบีเอ๋ยเมื่อบรรดาหญิงผู้ศรัทธาได้มาหาเจ้าโดยพวกนางให้ปฏิญาณแก่เจ้าว่าพวกนางจะไม่ตั้งภาคีใดๆต่ออัลเลาะห์และจะไม่ขโมยและจะไม่ทำชู้และจะไม่ฆ่าลูกๆของพวกนางและจะไม่นำมาซึ่งการใส่ร้ายโดยการเสกสรรลูกหลงพ่อให้เป็นลูกของเขาและจะไม่ขัดขืนคำสั่งของเจ้าในเรื่องดีงามดังนั้นจงรับการปฏิญาณของพวกนางและจงขอต่ออัลเลาะห์ให้ทรงอภัยแก่พวกนางแท้จริงอัลเลาะห์เป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาเสมอ หกสิบจุดหนึ่งสาม โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยพวกเจ้าอย่าได้คบกับหมู่ชนที่อัลเลาะห์ทรงกริ้วต่อพวกเขาไว้เป็นมิตรสหายแน่นอนพวกเขาหมดหวังต่อวันปรโลกแล้วเสมือนกับที่พวกปฏิเสธศรัทธาหมดหวังต่อการฟื้นคืนชีพของชาวกุโบ